สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับไซอีกแล้ว วันนี้ไซจะชวนเพื่อนชาวราศีพิจิกนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่า ใครนะคะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณนะเต้นผิดจังหวะนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น timeless เนาะไม่จำกัดช่วงเวลา แล้วก็เป็น random ของเพื่อนชาวราศีพิจิกของเราด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพลังงานตรงกัน แล้วเปิดมาเจอคลิปนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูที่พลังงานตัวตนของเขากันจ้า พลังงานตัวตนเนาะ The Fool ค่ะ The Fool คนคนนี้เป็นคน นิสัยสนุกสนานเฮฮาร่าเริงรักอิสระ แต่ว่าอาจจะมี ภูมิหลังเกี่ยวกับครอบครัวไม่ค่อยดีนะครอบครัวอาจจะไม่ค่อยอบอุ่นนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนขาดความรักนะคะ คนคนนี้ เจ้าชายถือเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบเงินนะ ชอบหาเงินนะคะ ชอบหาเงินนะคะ หาเงินเก่ง แต่ว่าก็ยังเป็นคนที่บริหารการเงินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนเฮฮาชอบเที่ยวเห็นไหมคะ ชอบเที่ยว3ถ้วยนะคะ มีเพื่อนเยอะ ชอบเฮฮาปาร์ตี้ เป็นคนสนุกนะคะ รักสนุกเนาะ มีเพื่อนเยอะ6ดาบ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยทนอะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยทนอะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเค เขาไม่ชอบ ไม่ใช่ เขาหันหลังเดินจากไป ไปหาอะไรใหม่ๆที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจ หรือว่าเขาทำแล้วเขาสบายใจนะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้ทนนะ เป็นคนที่ไม่ทนนะคะ 10ถ้วยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่คนคนนี้จะมีครอบครัวแล้วนะคะ หรือไม่เขาก็เคยมีครอบครัวมีลูกนะคะมาแล้วนะคะ พระราชินีถือดาบ คือบางทีอ่ะเขาแกล้งเป็นคนเข้มแข็งนะ การแกล้งเป็นคนเข้มแข็งเขาก็คือทำเป็นเหมือนไม่อะไรนะคะ เฮฮาร่าเริง แต่จริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ พอสมควรเลยแหละนะคะ เจ้าชายถือดาบ เป็นคนที่มีนิสัยดื้อรั้นแบบบางทีก็คิดเป็นเด็กๆเกินไปด้วยซ้ำนะคะ นิสัยดื้อรั้นมากๆพอสมควรแหละนะคะ แต่ว่าการดื้อรั้นของเขาเนี่ยอาจจะออกแนวแบบว่า มันไม่มีอะไรนะคะ เหมือนดื้อตาใสนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ เหมือนดื้อตาใสเนาะ The Hermit เป็นคนขี้เหงานะคะ น่าจะโสดมานานแล้วแหละนะคะ อาจจะมีความโสดมานานแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่า10ถ้วยขึ้นมาเนาะ แต่ว่าค่อนข้างเป็นคนที่เหงา แล้วก็เป็นคนที่เหมือน รักสันโดษนะคะ ชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าเขาเป็นคนเฮฮาไหมเฮฮา เป็นคนร่าเริง เป็นคนมีเพื่อนเยอะ แต่น้อยมากที่เพื่อนจะเข้าใจเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ คิดอะไรแบบ ค่อนข้างลึกซึ้งอ่ะ ไม่ ต่อให้เพื่อนสนิทบางทีก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาคิดอะไรนะคะ หนึ่งไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะ เหมือนได้เปลี่ยนงานบ่อยนะ เพราะว่าจริงๆเขาเป็นคนเก่งแหละ แต่ว่าถ้าเจออะไรที่มันไม่โอเค เขาก็ออกไปหางานใหม่ เขาเป็นคนที่มีโอกาสดีนะคะ เขาเป็นคนที่ มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมากำหนดเป้าหมายของเขา เพราะฉะนั้นงานการที่เขาทำเนี่ยจะต้องเป็นงานอิสระ นะคะ งานอิสระงาน create นะ งานที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาอาจจะไปไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ The World โทษทีค่ะ Wheel of Fortune เขาเป็นคนที่อารมณ์ยังไม่ค่อยคงที่นะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ อารมณ์ยังไม่ค่อยมั่นคงคงที่ คือเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าศิลปินก็ไม่เชิงเนาะ เป็นคนที่แบบเหมือนติดๆนะคะ อารมณ์ยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะจ๊ะ Lover Lover เขาเป็นคนที่มีความโรแมนติกอยู่ในตัวอยู่พอสมควรนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ให้ใจใครจริงจังนะ โอเค ลืมบอกอย่างนะคะ คนนี้เป็นคนธาตุดินนะคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ หรือว่าราศีกันก็ได้เนาะ หนึ่งถ้วย เนี่ย เป็นคนโรแมนติกนะ แต่ว่าตอนนี้เขายังเป็น The Fool อยู่ไง ใบแรกขึ้นมาเลย ยังเป็นคนต้องการความอิสระ ยังเปิดโอกาสให้กับผึ้งหลายๆตัวได้มา ดอมได้มาตอมตมดมน้ำพุหวานของเขาตรงนี้นะคะ เขายังให้โอกาสอยู่นะ Temperance คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้าง เอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะคะ ค่อนข้างเอาแต่ใจ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียกร้องความสนใจ ให้คนมองเขาชอบทำตัว เป็นจุดเด่นนะคะ เป็นจุดเด่นนั่นเอง ชอบทำตัวเป็นจุดเด่น มาดูความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างเพื่อนๆชาวราศีพิจิกของเรากับเขากัน Wheel of Fortune ใบแรกขึ้นมาก็ Wheel of Fortune เลยนะ 5ถ้วย The Hermit โอเค ชัดเจนเลย Wheel of Fortune 5ถ้วย The Hermit คิดว่าถ้า ได้เกิดมีการดิวกันนะคะ อาจจะ ได้เรียนรู้แล้วมีความผิดหวังในกันและกันก็ได้ แล้วก็อาจจะต้องเหมือนกลับมา อยู่ในจุดของตัวเองนะคะ อยู่ในจุดของความโสด อยู่ในจุดของความเหงา ของตัวเองต่อไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บเขาไว้ในใจนะคะ แค่ทำให้หัวใจเรารู้สึกว่าเต้นผิดจังหวะนะคะ มันจะดีกว่าไหมนะคะ 9ดาบมันมีแต่ความเครียด มันเหมือนกับว่าพอเราได้ไปสัมผัสกับเขาตรงๆจริงๆแล้วอะค่ะ มันเหมือนกับ เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนาะ เพราะว่าภายนอกเนี่ยเหมือนคนเฮฮาร่าเริงไม่เอาอะไร แต่จริงๆเขาอาจจะเป็นคนซีเรียสมากๆก็ได้นะคะ 9 ดาบ มันเครียดนะ มันเครียด มันอึดอัด 8 ดาบ 1 ดาบ โอ้โห ดาบโผล่มาเยอะมากนะจ๊ะ มันเต็มไปด้วยความเครียด มันเต็มไปด้วยความอึดอัด มันเต็มไปด้วยเรื่องของอุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์ และใบสุดท้ายค่ะ 3 ดาบ เจ็บหนักนะคะ กลายเป็นว่าพอได้เข้าไปดิวอะไรจริงๆ แล้วกลายเป็นอาจจะต้องเจ็บหนัก แล้วก็อาจจะเสียความรู้สึก เสียจาก เพื่อนไปเลย หรือว่าเสียความเป็นพี่น้อง เสียความเคารพอะไรให้กันและกันไปเลยนะคะ คนที่เรารู้สึกดีด้วยบางครั้งนะ ใช่ว่าเราแค่เก็บไว้ในใจนะคะ ให้มันเจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็สวยงามดีกว่า เพราะว่าบางทีเนี่ย พอกลายเป็นแฟนหรือคนที่คบหาดูใจเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสำหรับเราก็ได้นะคะ พลังงานสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆของเรากับเขาก็ได้นะคะ แล้วก็ในการเปิดไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ